โจมันบอกว่า ถ้านายยิงปืนกระบอกนี้แล้วพลาดเป้า พวกนายควรเหน็บจุกนมซะดีกว่าเหน็บปืนกระบอกนี้ไว้ในซองนะเพื่อน
นี่คือแฟกซ์จากชายคนหนึ่งถึงหน่วยรบพิเศษของกรมตำรวจภูธรเมืองแรคคูนซิตี้คำพูดเพียงสั้นๆ แต่เป็นดังตัวบ่งบอกถึงสรรพคุณของอาวุธปืน ที่อาจจะเรียกได้ว่า นี่คือปืนที่เป็นที่น่าจดจำมากที่สุดในวงการวิดีโอเกม และนี่คือ Samurai Edge ย้อนเวลากลับไปถึงช่วงเวลาที่ใครหลายๆคนอาจจะได้เคยสัมผัสกับเกมเกมหนึ่งที่ได้กลายมาเป็นเกมกระแสหลักในปัจจุบันอย่าง Resident Evil ภาคแรกในปี 1996 เป็นเวลากว่า 28 ปีที่เกมเกมนี้ได้สร้างสรรค์มาตรฐานให้กับวงการวิดีโอเกมตั้งแต่ในช่วงปีที่เกมวางจำหน่าย มันได้สร้างกระแสการสร้างเกมในรูปแบบสยองขวัญเอาตัวรอดตามออกมามากมาย หลังจากที่ Resident Evil ภาคแรกได้ประสบความสำเร็จกับยอดขายกว่า 4 ล้านชุด ภายในสิ้นปี 1997 และสามารถสร้างรายได้สุทธิไปกว่า 330 ล้านดอลลาร์สหรัฐในปี 2022 ถึงแม้ว่าผู้คนจะบ่นหรือกร่นด่าในเรื่องบทพูดที่ดูจะแข็งทื่อ แต่ทว่าผมคงปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่า Resident Evil เป็นเกมที่มีพื้นหลังหรือปูมหลังที่น่าสนใจและล้ำลึกในหลายรายละเอียด ซึ่งแน่นอนเสน่ห์อันน่าหลงใหลนี้มันทำให้แฟนๆทั่วโลกนั้นได้ดำดิ่งและขุดคุยไปกับเนื้อหาที่สามารถแตกแขนงไปตามแต่ละแง่มุมที่พวกเขาสนใจได้อย่างไม่มีที่สิ้นสุดเลยครับ หนึ่งในองค์ประกอบที่ผมได้พูดเอาไว้ข้างต้น ซึ่งในตัวเกม Resident Evil มักจะให้ความสำคัญและลงลึกไปถึงรายละเอียด นั่นคืออาวุธปืนครับ อาวุธปืนในเกมเกมนี้มีอยู่หลากหลาย จนอาจจะเรียกได้ว่านี่คือเกมอีกหนึ่งเกมที่มีคอลเลกชันปืนมากที่สุดเกมหนึ่ง และปืนแต่ละกระบอกนั้นถูกเลือกใช้อย่างน่าจดจำและมีเสน่ห์เป็นอย่างมากครับ หนึ่งในปืนที่เป็นดังเพชรยอดมงกุฎนั่นจะเป็นปืนกระบอกไหนไปไม่ได้เลย นอกจาก Samurai Edge ซึ่งในวันนี้ผมจะหยิบยกเบื้องลึกเบื้องหลัง ตลอดจนรายละเอียดของปืนกระบอกนี้มาให้ทุกคนได้ชมกันทุกรุ่นจากเกม Resident Evil นั่นเองครับ ก่อนที่ผมจะไปพูดถึง Samurai Edge แต่ละกระบอก ผมอยากจะมาพูดถึงประวัติของปืนกระบอกนี้กันก่อนก็แล้วกันครับ Samurai Edge คือชื่อแบรนด์ของปืนดัดแปลงเพื่อสมรรถนะพิเศษ โดยพื้นฐานของปืนกระบอกนี้คือปืนยี่ห้อบาเรต้ารุ่น M92F ซึ่งถูกดัดแปลงโดยโจเซฟ เคนโด น้องชายของโรเบิร์ต เคนโด ในปี 1998 เพื่อเข้าประจำการในหน่วยยุทธการและการกู้ภัยพิเศษ หรือ Special Tactics and Rescue Service นั่นคือหน่วย STARS โดยหน่วย STARS ถูกก่อตั้งขึ้นในปี 1996 หน่วยรบพิเศษของกรมตำรวจภูธร Raccoon City ซึ่งแน่นอนด้วยความพิเศษ นั่นจึงทำให้หน่วยรบพิเศษหน่วยนี้จะต้องมีปืนพกพิเศษแตกต่างออกไปจากปืนพกทั่วไปเพื่อเข้าประจำการ กรมตำรวจจึงไหว้วานให้ร้านปืนเคนโดและหน่วยงานที่สนใจสรรสร้างประดิษฐกรรมที่เข้ากันกับเกณฑ์การใช้งานทางกรมตำรวจที่กำหนดไว้ Samurai Edge ถูกบรรจงสร้างขึ้นโดยโจเซฟ เคนโด บนเกณฑ์การตัดสินที่ว่า ปืนที่จะเข้าประจำการในหน่วย STARS จะต้องมีคุณสมบัติดังต่อไปนี้ ปืนจะต้องใช้ลูกกระสุน 9x19 มิลลิเมตร พาราเบลัม ปืนกระบอกนี้ต้องบรรจุกระสุนได้อย่างน้อย 15 นัด ปืนจะต้องมีศูนย์เล็งแบบตายและมีจุดบนศูนย์เล็งเพื่อง่ายแก่การใช้ ในระยะ 25 หลา หรือประมาณ 23 เมตร ปืนจะต้องมีกลุ่มกระสุนน้อยกว่า 2 นิ้ว และจะต้องมีความคลาดเคลื่อนของกลุ่มกระสุนหลังจากใช้งานไปมากกว่า 3,000 นัด ปืนกระบอกนี้จะต้องสามารถยิงแบบ Double Action ได้ ปืนกระบอกนี้สามารถใช้ได้ทั้งสองมือ และข้อสุดท้ายเมื่อไม่ใส่กระสุน ปืนจะต้องมีน้ำหนักน้อยกว่า 35 ออนซ์ หรือประมาณ 1 กิโลกรัม โดยหลังจากการปรับปรุงอยู่นาน Samurai Edge เข้าประจำการในหน่วย STARS ในเดือนกุมภาพันธ์ ปี 1998 ซึ่งเป็นปีเดียวกับเหตุการณ์ที่คฤหาสน์สเปนเซอร์ส แต่แท้จริงแล้ว Samurai Edge ตามประวัติศาสตร์เกม Resident Evil ในโลกของเรานั้น ปืนกระบอกนี้ได้ปรากฏตัวครั้งแรกในเกม Resident Evil 3 บนเครื่อง PlayStation 1 ในปี 1999 ซึ่งตัวปืนได้มีการโอนเข้าสู่หน่วย STARS พร้อมกับข้อความในโทรสารจากโรเบิร์ต เคนโดที่ว่า
ถึงเหล่าพ้องเพื่อนที่หน่วย Stars ฉันมีข่าวดีจากน้องชายของฉันโจ ว่าเขาเพิ่งทำปืนที่เข้าประจำการพิเศษในหน่วยของนายเสร็จ และมันก็คือ M92F Stars Special แต่หมอนั่นเรียกสาวน้อยกระบอกนี้ว่า Samurai Edge มันคือปืนที่สร้างขึ้นอย่างสมดุลที่สุดในร้านปืนเคนโดเลยล่ะพวก โจมันบอกว่าถ้านายยิงปืนกระบอกนี้แล้วพลาดเป้า พวกนายควรเหน็บจุกนมซะดีกว่าเหน็บปืนกระบอกนี้ไว้ในซองนะเพื่อน ฉะนั้นสินค้าล็อตนี้จะถูกส่งไปพร้อมๆกับเอกสารของมัน และพวกนายก็จะต้องทึ่งกับส่วนประกอบปืนที่เราบรรจงใส่ลงไปในปืน M92F กระบอกนี้ และฉันแน่ใจว่าพวกนายจะซาบซึ้งในพระคุณของทุกคนที่ได้บรรจงสร้างปืนเหล่านี้ออกมาอย่างแน่นอน ด้วยความนับถือ โรเบิร์ตเคนโด เคนโดกันช็อป
ซึ่งอย่างที่ทุกคนคงได้ทราบว่า Samurai Edge นั้นได้ถูกสร้างขึ้นมาในหลากหลายรุ่น หลากหลายการปรับปรุง ซึ่งขึ้นอยู่กับเจ้าของปืนในหน่วย Stars นั่นทำให้ Samurai Edge ที่ถูกสร้างออกมาในปี 1998 นั้น ได้ถูกผลิตขึ้นในรูปแบบ Standard Model ถึง 8 กระบอก ซึ่งเจ้าของปืนทั้ง 8 กระบอกนี้ ส่วนใหญ่จะประจำการอยู่ในทีม Bravo นั่นจึงรวมถึงรีเบคก้าสมาชิกทีมคนใหม่อีกด้วยครับ และปืนอีก 4 กระบอกที่ถูกสร้างขึ้นมาแบบพิเศษสำหรับอัลเบิร์ต เวสเกอร์ หัวหน้าหน่วย Stars คริส เรดฟิลด์ จิล วาเลนไทน์ และแบร์รี่ เบอร์ตัน ที่จะถูกสร้างขึ้นมาให้แตกต่างไปจาก Standard Model ในขณะนั้น โดยมิติของปืน Samurai Edge Standard Model หรือฉบับปกติ ปืนกระบอกนี้จะมีมิติที่แตกต่างไปจากปืน Beretta M92F อยู่มาก ด้วยกริปมือที่มีขนาดใหญ่กว่าปกติ และมีบ่อแม็กที่กว้างกว่าเล็กน้อย เพื่อง่ายต่อการบรรจุกระสุน ประกับปืนผลิตขึ้นจากไม้ เสริมด้วยยางสีดำขรุขระ เพื่อเพิ่มแรงเสียดทานให้กับผู้ใช้จับกระชับมือมากขึ้น บนประกับประทับตาดาว3ดวงของหน่วย Stars ดูสวยงามหรูหรา ผนวกกับพื้นหลังที่มีสีดำด้านหลังดาว3ดวง สปริงของสไลด์ปืนถูกเปลี่ยนให้มีน้ำหนักมากขึ้น เพื่อรองรับกระสุนที่มีแรงขับได้มากกว่าปกติ ตัวสไลด์มีการบากร่องทั้งหน้าและหลังเพื่อง่ายต่อการขึ้นลำ ศูนย์เล็งมีจุดสีขาวเพื่อง่ายต่อการเล็งเป้าหมาย ลำกล้องมีสีเงินเงางาม และนั่นจึงเป็นเหตุผลที่ปืนกระบอกนี้ถึงได้ชื่อว่า Samurai Edge เนื่องจากสีของลำกล้องนั้นเงางามประดุจดั่งความเงางามของดาบคาตานะนั่นเองครับ ด้านซ้ายของสไลด์มีการเลเซอร์ชื่อหน่วย Stars และด้านขวาก็ยังมีการเขียนชื่อรุ่นของปืน และวัตถุประสงค์ในการใช้งานเพื่อผู้พิทักษ์กฎหมายอีกด้วยครับ สไลด์และบอดี้มีสีเทาดำตัดกับสีของลำกล้อง โดยรวมปืนกระบอกนี้คืองานศิลปะที่สามารถลงทัณฑ์เป้าหมายได้ ประหนึ่งดาบคาตานะที่ถูกตีออกมาอย่างประณีต เพื่อสะบั้นความงามนั้นลงบนศัตรูผู้ใดก็ตามที่เข้ามาลองดีกับอาวุธชิ้นนี้ครับ Samurai Edge Standard Edition ถูกใช้โดยสมาชิกทีมหน่วย Stars ส่วนใหญ่อยู่ในทีม Bravo และอย่างที่ผมได้กล่าวไปข้างต้นครับ หนึ่งในสมาชิกที่ใช้ปืนนี้คือ Rebecca Chambers ซึ่งปืนของเธอกระบอกนี้จะพิเศษกว่าปืนกระบอกอื่นตรงที่ เธอได้ปรับปรุงปืนกระบอกนี้เล็กน้อย ให้สามารถติดรางติดจุดแดงบนปืนของเธอได้ นั่นทำให้ Samurai Edge ของเธอมีความแม่นยำและง่ายดายขึ้นในการเล็ง และใช้งานได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมมากครับ โดย Samurai Edge ทั้ง 8 กระบอกนี้ คาดว่าน่าจะสูญหายไปกับเหตุการณ์ปี 1998 หากแต่ว่ากระบอกหนึ่งใน 8 กระบอกนี้ คาดว่าน่าจะยังคงอยู่ คือปืน Samurai Edge ของ Rebecca Chambers เนื่องจากเธอคืออีกหนึ่งผู้รอดชีวิตจากเหตุการณ์ในเมือง Raccoon City แต่นั่นก็เป็นไปได้แค่ข้อสันนิษฐานเพียงเท่านั้นครับ Samurai Edge กระบอกต่อมาคือปืน Samurai Edge ของสมาชิกสาวจากทีม Alpha จิล วาเลนไทน์ โดย Samurai Edge ของจิล วาเลนไทน์นั้นมีลักษณะที่คล้ายคลึงกับตัวปืน Samurai Edge ตัวต้นฉบับ ทว่าสไลด์ปืนจะมีสีดำขลับ และตัวสไลด์ยังจะมีขนาดสั้นกว่าตัวต้นฉบับเล็กน้อย ไกปืนคาดว่าน่าจะถูกแต่งให้น้ำหนักไกเบาลงกว่าเดิม เพื่อง่ายต่อการเหนี่ยวไกและเพิ่มความแม่นยำในการยิงมากขึ้น เครื่องหมายตราสัญลักษณ์หน่วย Stars นั้นจะมีพื้นหลังเป็นสีฟ้าครับ โดยตัวปืนในเวอร์ชั่นต้นฉบับจะขึ้นจากปืน Beretta M92F ซึ่งสามารถพบได้ในเกม Resident Evil 3 บนเครื่อง PlayStation 1 Resident Evil 1 Remake Resident Evil DS หรือ Resident Evil Deadly Silence และ Resident Evil 3 Remake แต่ทว่าใน Resident Evil 2 Remake และ Resident Evil Revelations ปืน Samurai Edge ของจิลจะถูกขึ้นจากปืน Beretta M9A1 ซึ่งจะมีรางพิคาทินีติดไฟฉายหรือเลเซอร์บนตัวของบอดี้ปืน ซึ่งอัปเกรดมากขึ้นจากตัว M92F ครับ โดยปืนของเธอที่ปรากฏในภาค Revelations นั้นจะเป็นปืนที่ถูกสร้างขึ้นเพื่ออัปเกรดจาก Samurai Edge ตัวต้นฉบับของเธอ แต่ผมก็คงมิอาจจะนำมานับรวมกับปืนดั้งเดิมของเธอได้ เพราะ Samurai Edge ของจิลคาดว่าน่าจะสูญหายไปในภาค 3 หลังจากที่ Nemesis ได้เข้าโจมตีเธอในเหตุการณ์ที่ Raccoon City ซึ่งปืนกระบอกนี้น่าจะสูญหายไปกับนิวเคลียร์ในเหตุการณ์ครั้งนั้นไปแล้วครับ Samurai Edge กระบอกถัดมา เรียกได้ว่านี่คือปืน Samurai Edge ที่ได้ถูกสรรสร้างมาเพื่อการแข่งขันโดยเฉพาะ และเจ้าของของปืนนี้ก็คือ Chris Redfield Samurai Edge Chris Redfield Model คือปืน Samurai Edge กระบอกที่ 2 ที่มีความแตกต่างไปจาก Samurai Edge รุ่นมาตรฐาน บรรจุกระสุน 15 นัด ใช้กระสุนขนาด 9x19 มิลลิเมตร ประกอบกับสไลด์ที่ถูก custom มาพิเศษด้วยเหล็กกล้า ไกปืนทำจากสแตนเลสสตีล ตัวปืนได้มีการปรับแต่งน้ำหนักไกให้นุ่มและเบาลง เพิ่มความแม่นยำในการเล็ง และเพิ่มความสะดวกสบายในการใช้งานมากขึ้น องค์ประกอบส่วนอื่นของปืนยังคงคล้ายคลึงกับตัวต้นฉบับอยู่ แต่ส่วนที่แตกต่างคือ ตราสัญลักษณ์ของหน่วย Stars จะมีพื้นหลังเป็นสีน้ำเงินเข้ม แตกต่างไปจากสีดำที่เป็นพื้นหลังของรุ่นปกติ คริส เรดฟิลด์ได้ใช้ปืนกระบอกนี้เพื่อแข่งขัน และเป็นที่น่าเศร้าครับ ในภารกิจที่คฤหาสน์สเปนเซอร์ เขาได้ทำมันหล่นหายไปในป่าณเทือกเขาอาร์คเล่ในปี 1998 ก่อนที่จะเข้าไปยังคฤหาสน์เสียด้วยซ้ำครับ โดยปืนกระบอกนี้จะปรากฏตัวครั้งแรกในรูปแบบที่ผู้เล่นสามารถนำมาใช้ได้ใน Resident Evil 2 Remake โดยคุณจะต้องซื้อแยก หรือจะต้องพรีออเดอร์เกมนี้ในช่วงแรกของวันวางจำหน่ายครับ ปืนกระบอกถัดมาคือปืน Samurai Edge อีกกระบอกหนึ่งที่ผมชื่นชอบเป็นพิเศษ และกระบอกนี้ก็คือ Samurai Edge Barry Burton Model โดยปืนกระบอกนี้จะปรากฏตัวอยู่ในเกมถึง 2 เกมนั่นคือ Resident Evil 1 Remake ในปี 2002 ซึ่งเป็นปืนปลดล็อกได้ในการเล่น และปรากฏตัวอีกครั้งใน Resident Evil Revelations 2 วางจำหน่ายในปี 2015 โดยปืน Samurai Edge กระบอกแรกนั้นไม่ได้ปรากฏตัวในเกมต้นฉบับ เป็นปืนประจำตัวของแบร์รี่ แต่ทว่าหากพิจารณาดูแล้ว โมเดลแรกนั้นคาดว่าน่าจะถูกสร้างขึ้นมาพิเศษเพื่อแบร์รี่โดยเฉพาะในช่วงปี 1998 แต่แบร์รี่นั้นเลือกที่จะใช้ปืนลูกโม่คู่ใจของเขาเสียมากกว่าครับ ปืนสองกระบอกนี้มีรายละเอียดที่น่าสนใจคือ มีความแม่นยำสูงมาก เนื่องจากมีการปรับแต่งตั้งแต่ปลายลำกล้องที่ติดปลอกลดแสงลดแรงรีคอยล์ ใช้กระสุน.40 Smith & Wesson สามารถยิงแบบ Burst Fire ได้ ถูกสร้างขึ้นมาจาก Beretta M92 FS ทั้งสองกระบอกมีความแตกต่างกันอยู่ที่ ปลอกลดแสงมีลักษณะที่แตกต่างกันในตำแหน่งของร่องบาก รุ่นแรกจะมีประกับคล้ายคลึงกับ Samurai Edge ตัวต้นฉบับ แต่จะผลิตขึ้นจากพลาสติกสีดำและขอบยางสีดำกันลื่น ในรุ่นที่ 2 ประกับจะทำจากไม้และเพิ่มด้ามจับยาง ซึ่งเป็นซี่ร่องนิ้วเชื่อมกับด้านในของประกับ เพิ่มความถนัดในการจับถือ ทั้งสองกระบอกสามารถบรรจุแมกกาซีนที่ยาวกว่าปกติได้ ซึ่งจริงๆ Samurai Edge กระบอกอื่นๆ ก็น่าจะทำได้อยู่แล้วครับ และที่สำคัญคือ ตราสัญลักษณ์หน่วย Stars จะมีพื้นหลังเป็นสีแดงทั้งสองกระบอกครับ ส่วนตัวแล้วทั้งสองกระบอกนี้มีความน่าหลงใหลอยู่ในตัว และมีเสน่ห์อันโดดเด่น ชวนให้นึกฝัน ผมคนหนึ่งที่เข้าใจหัวอกคนชอบปืนอย่างแบรี่ และคาดว่าปืนทั้งสองกระบอกนี้ยังคงถูกรักษาอย่างดีจวบจนถึงปัจจุบันครับ Samurai Edge รุ่นพิเศษกระบอกถัดมา อาจจะเรียกได้ว่านี่คือเพชรยอดมงกุฎของ Samurai Edge เพราะนี่คือ Samurai Edge Albert Wesker Model ครับ นี่คือปืน Samurai Edge ที่ถูกปรับแต่งมามากที่สุดจากทุกกระบอก เนื่องจากเวสเกอร์ได้ออกแบบและสั่งทำให้เข้ากับจริตของตัวเขามากที่สุดเท่าที่จะทำได้ โดยตัวปืนจะเปลี่ยนจากเฟรมปืนเดิมทั้งหมดให้กลายเป็นเฟรม Stainless Steel ซึ่งมีรางพิคาทินี่ยาวไปตลอดจนช่วงของสไลด์ ตัวสไลด์ปืนยังคงทำเป็นสีเทาดำเฉกเช่นเดียวกับปืนต้นฉบับ ลำกล้องสีเงินคงเดิม นกสับถูกเปลี่ยนให้เป็นนกสับแบบเจาะกลวง เพื่อลดน้ำหนัก และสามารถเพิ่มความเร็วในการยิงได้มากขึ้น ศูนย์เล็งถูกเปลี่ยนให้เป็นศูนย์เล็งแบบพรายน้ำ สามารถส่องสว่างแม้ในยามค่ำคืนได้ นั่นจึงมีประโยชน์เป็นอย่างมากเลยครับ ในการใช้งานในที่มืด ตราสัญลักษณ์ของหน่วย Stars ยังคงไว้ และพื้นหลังของดวงดาวจะใช้เป็นสีดำเฉกเช่นเดียวกับในรุ่นปกติครับ ปืนกระบอกนี้สามารถตกแต่งได้หลายรูปแบบ แล้วแต่ภารกิจและสถานการณ์ โดยมันได้ปรากฏตัวครั้งแรกในเกม Resident Evil 1 Remake ในปี 2002 จวบจน Resident Evil 5 ในปี 2009 ซึ่งอัลเบิร์ต เวสเกอร์นั้นได้เสียชีวิตลงในภาคนั้น ทว่าปืนของเขายังคงมีบทบาทต่อไปในอนาคตครับ วันเวลาผ่านไปมีปืนมากมายหลายกระบอกที่ถูกสร้างขึ้นในโลกของ Resident Evil หนึ่งในปืนที่ถูกสรรสร้างโดยโจเซฟ เคนโด ซึ่งได้รับแรงบันดาลใจโดยตรงจากปืน Samurai Edge นั่นคือ ปืน Silver Ghost ปืนพกประจำตัวของ Leon S. Kennedy ซึ่งปฏิบัติหน้าที่ประจำการอยู่กับรัฐบาลสหรัฐ ทว่าปืนกระบอกนี้ไม่ได้เป็น Samurai Edge ครับ ในรูปแบบเดียวกันกับปืนต้นฉบับ ซึ่งขึ้นมาจากปืน Beretta M92F แต่อย่างใด แต่ส่วนที่คล้ายคลึง หรืออาจจะเรียกได้ว่านี่คือลายเซ็นของปืนกระบอกนี้ของโจเซฟ เคนโด นั่นก็คือ ประกับปืนไม้ ด้านในเป็นยางสีดำ ผนวกกับตราสัญลักษณ์สีทอง ซึ่งไม่ทราบแน่ชัดว่าเป็นตราสัญลักษณ์ของหน่วย DSO หรือไม่ แทนที่ตราสัญลักษณ์ของหน่วย Stars นั่นเองครับ จนกระทั่งปี 2017 วันเวลาผ่านไปการก่อการร้ายทางอาวุธชีวภาพยังคงดำเนินไปเรื่อยๆเช่นเดียวกับสายน้ำเชี่ยวกรันที่ยังคงหลั่งไหลไปในทิศทางเดิม และถ้าอสุรกายตัวเดิมยังคงอยู่ จึงไม่แปลกที่ดาบที่ใช้ปราบมันก็ยังคงอยู่เช่นกัน ในช่วงท้ายของเกม Resident Evil 7 ปืนกระบอกคุ้นตาก็ได้ปรากฏตัวมาให้เราได้เห็นอีกครั้ง และนี่ก็คือปืน Samurai Edge Albert W Model 01 Samurai Edge Albert W Model 01 คือปืนที่ถูกพัฒนาขึ้นจากปืนของ Albert Wesker กระบอกเดิม นี่คือปืนที่ถูกสร้างขึ้นอย่างบรรจง เพื่อใช้ในการปราบอาวุธชีวภาพ ซึ่งมีพื้นฐานมาจากกระบอกเดิมในปี 1998 Beretta M92F Albert Wesker Custom ตัวปืนถูกออกแบบใหม่ด้วยสไลด์ปืนที่มีการบากร่องกันลื่นทางด้านหน้าและหลัง เพื่อเพิ่มความง่ายในการขึ้นสไลด์ นกสับแต่งพิเศษซึ่งเป็นแบบกลวงเพิ่มความเร็วในการยิง ลำกล้องที่สั้นลงเล็กน้อยเพิ่มความคล่องตัว เฟรมปืนมีรางใส่อุปกรณ์เสริมพิคาทินีที่ถูกออกแบบใหม่ให้ตัดมนมากขึ้น สามารถเสริมรางติดอุปกรณ์เสริมทั้งไฟฉายหรือ Light Adapter Module LAM และปลอกเก็บเสียงรูปทรงแปดเหลี่ยมเป็นเอกลักษณ์ ทุกองค์ประกอบนั้นถูกทำออกมาได้อย่างปราณีตบรรจง งดงามในทุกๆรายละเอียด มันคืออาวุธสังหารที่ถูกหยิบยืมมาจากผู้ใช้เดิม ซึ่งเป็นตัวแทนของความชั่วร้าย อัลเบิร์ต เวสเกอร์ มาทำในเรื่องดี นั่นคือการนำมาเพื่อใช้ปราบอาวุธชีวภาพ ซึ่งตรงกันกับเจตจำนงใหม่ขององค์กร Blue Umbrella ซึ่งออกมาทำหน้าที่ชำระบาปที่องค์กรของตนเคยได้ทำเอาไว้ในอดีต ปืนกระบอกนี้จะมีรุ่นที่แตกต่างกันอยู่ถึง 3 รุ่น 2 รุ่นแรกจะมีลักษณะที่ผมได้บรรยายไปข้างต้น ซึ่งจะมีชื่อของทั้ง 2 รุ่นคือ Samurai Edge Albert W Model 01 รุ่นปกติ บรรจุกระสุนปราบอาวุธชีวภาพถึง 9 นัด ถูกใช้โดย Chris Redfield ใน DLC Not a Hero และ Ethan Winters ในช่วงท้ายเกม และ Samurai Edge Albert 01R รุ่นนี้ถูกผลิตขึ้นจำนวนมากโดย Blue Umbrella รูปร่างเหมือนกันกับ Albert 01 รุ่นปกติ แต่จะบรรจุกระสุนปราบอาวุธชีวภาพได้เพียง 3 นัดเท่านั้นครับ และ Samurai Edge กระบอกสุดท้ายในซีรีส์ Resident Evil นั่นก็คือ Albert W Model 01P ปืนกระบอกนี้ถูกสร้างขึ้นโดย Blue Umbrella ซึ่งสร้างขึ้นมาจากปืน2กระบอกข้างต้น ซึ่ง P ย่อมาจาก Performance หรือรุ่นประสิทธิภาพ โดยปืนกระบอกนี้ได้ถูกสร้างขึ้นในขณะเดียวกันกับการก่อตั้ง Blue Umbrella ตัวปืนทั้งสไลด์และเฟรมปืนถูกเปลี่ยนให้เป็นสีดำขลับ และเปลี่ยนตราจากหน่วย Stars ให้กลายเป็นตราของ Blue Umbrella โดยเฟรมปืนจะประกอบด้วยรางติดอุปกรณ์พิคาทินี ประกับสีดำ มีตราสัญลักษณ์ Blue Umbrella นกสับถูกทำใหม่ให้มีลักษณะกลวงสามเหลี่ยม ทำให้สามารถยิงได้ไวขึ้น สไลด์มีการบากร่องทั้งหน้าและหลังเพื่อง่ายต่อการขึ้นลำ โดยรวมปืนกระบอกนี้เปรียบเสมือนปืนที่มีวิญญาณของ Samurai Edge ติดอยู่บ้าง เปรียบเสมือนการหยิบยืมจิตวิญญาณของปืนกระบอกต้นฉบับ มาใส่ลงในปืนทุกกระบอกของทีมงาน Blue Umbrella ได้ใช้งานเพื่อกอบกู้ชื่อเสียง และสะบั้นบาปที่พวกเขาเคยได้ก่อเอาไว้ในอดีตนั่นเองครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้อาจจะพูดได้ไม่เต็มปากนะครับว่า นั่นคือทั้งหมดของ Samurai Edge เพราะนอกจากจักรวาลเกมแล้ว ยังมี Samurai Edge อีกกระบอกที่ถูกสร้างขึ้นโดยค่ายปืนอัดลมจากประเทศญี่ปุ่น ค่ายโตเกียวมารุอิ ที่ร่วมมือกับ Capcom เพื่อสร้างสรรค์ผลงานชิ้นโบแดงอีกชิ้นขึ้นมาครับ Samurai Edge 20 Anniversary Model หรือ Samurai Edge รุ่นครบรอบ 20 ปี แฟรนไชส์เกม Resident Evil โดยปืนกระบอกนี้ถูกสร้างขึ้นโดยโครงสร้างเดิมของ Samurai Edge รุ่นปกติ แต่ที่พิเศษคือตัวปืนทั้งกระบอกจะทำขึ้นเป็นสีน้ำตาลสลับน้ำตาลอ่อนด้วยสีชนิดด้าน ซึ่งโดยรวมแล้วปืนกระบอกนี้เป็น Samurai Edge อีกกระบอกที่ควรค่าแก่การสะสมทุกประการจริงๆครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของปืน Samurai Edge ทุกรุ่นจากเกม Resident Evil เป็นยังไงกันบ้างครับ ทุกคนชอบปืนกระบอกนี้เหมือนผมไหม สามารถมาคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้ ผมจะรีบตามไปอ่านไปตอบอย่างแน่นอนครับ ซึ่งผมคงต้องบอกว่านี่คือคลิปแรกของการเปิดช่วงใหม่ของช่องเรา และนั่นก็คือช่วงเจาะลึกอาวุธปืนจากเกมโปรด ที่ผมได้บรรจงทำมันขึ้นมานั่นเองครับ ยังไงผมก็ต้องขอฝากช่วงนี้เอาไว้ด้วย ถ้าทุกคนชอบหรือถูกใจสามารถมาคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมได้เช่นเคยครับ ก่อนจะจากกันไปผมต้องขอขอบคุณน้าแมน Gamer Inside ที่ได้มาร่วมให้เสียงโรเบิร์ตเคนโดมาณที่นี้ครับ ยังไงก็อย่าลืมไปยึดครองโลกที่ช่อง Gamer Inside ด้วยนะครับ และผมก็ต้องขอขอบคุณ footage ปืนหายากทั้ง Albert W Model 01 และ Albert W Model 01P จากช่อง K9 Green มาณที่นี้เช่นกันครับ ยังไงก็อย่าลืมไปติดตามผลงานของเขาได้ครับ สุดท้ายนี้ยังไงผมก็ต้องขอฝากทางช่อง Yarkdoonung X Yarklengame ทั้งบน YouTube และ Facebook เอาไว้ด้วย สัญญาว่าจะผลิตคอนเทนต์ดีๆ ออกมาให้ชมอยู่เรื่อยๆ แน่นอนครับ และตอนนี้ทางช่องก็มี Super Thanks แล้ว ถ้าคุณอยากจะสนับสนุนทางช่อง ก็สามารถส่งกำลังใจมาทางนี้ได้ ผมก็จะขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่ง สำหรับวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ